ปิดการขายรายการครับเป็นรถเกี่ยวคูโบต้า dc เจ็ดสิบ จี สวยๆครับขอบคุณลูกค้า FC คุณชัยยงสามน บ้านสวนหม่อนครับตำบลสวนหม่อนอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจเลือกซื้อสินค้าจากทางร้านซับโพไพรแท็กเตอร์ครับ ซื้อรถวันนี้ครับแถมฟรีชุดบล็อกประแจประแจแหวนข้างกระติกน้ำและเสื้อสวยๆจากทางร้าน ท่านใดสนใจจะซื้อจะขายรถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรีเทิร์นรถและอุปกรณ์ชนิดครับร้านตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามตรงสามแยกวงเวียนทางไปจังหวัดมหาสารคามครับที่ถนนซีเลนบริหารงานโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร ตอนนี้กำลังพาชมบรรยากาศส่งมอบรถเกี่ยวคูโบต้าครับ dc เจ็ดสิบ จี สวยๆขอบคุณลูกค้า FC คุณชัยยงสามนครับบ้านสวนหม่อนตำบลสวนหม่อนอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น ซื้อรถวันนี้ครับแถมฟรีชุดบล็อกประแจประแจแหวนข้างกระติกน้ำและเสื้อสวยๆท่านใดสนใจจะซื้อจะขายรถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ครับ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์ตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามตรงสามแยกวงเวียนทางไปจังหวัดมหาสารคามครับที่ถนนซีเลนไปมาสะดวกครับ จำหน่ายรถไถรถเกี่ยวรถหกล้อรถดำรถแมคโครก่อนต่อพ่วงครับ ผานพวงโรตารี่ผานในร่องผานคุณมันหางตัดหญ้าเครื่องอัดฟาง ทันเลิศลากรถเกี่ยวทันเลิศดำครับ ใหม่และมือสองรถรถไถนะครับมีเล่มจัดไฟแนนซ์ได้ส่งรายเดือนรถเกี่ยวขายเงินสดเท่านั้นครับ ตอนนี้กำลังพาชมบรรยากาศส่งมอบรถเกี่ยวคูโบต้า dc เจ็ดสิบ จี ขอบคุณลูกค้า FC ครับคุณชัยยงสามนบ้านสวนหม่อนตำบลสวนหม่อนครับอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น ซื้อรถวันนี้แถมฟรีชุดบล็อกประแจครับประแจแหวนข้างกระติกน้ำและเสื้อสวยๆจากทางร้าน ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ขอบคุณจากใจร้านซับโพไพรแท็กเตอร์ครับ